สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊มอยอีกเช่นเคยนะจ๊ะในทุกๆวันแบบนี้ก็ยังคงอยู่กับ Spin 9อีกเช่นเคยหน้าจอสีฟ้าๆแบบนี้ Spin 9สวยจบครบทุกค่ายเกมนะจ๊ะอยู่ในแอปแอปเดียวเท่านั้นแล้วทุกอย่างด้วยฝากถอนด้วยระบบ auto ทำรายการไม่ถึง1นาทีเท่านั้นทุกอย่างแบบว่าสวยจบแน่ๆทุกคนแบบว่าไม่ต้องไปโหลดหลายแอปให้มันแบบว่ายุ่งยากเลยนะจ๊ะสปิน9จบจ้ะวันนี้อยากจะเล่น PG แบบว่าค่ายดั้งเดิมของเรามากๆเลยก็คือไม่ได้เล่นน้องมานานมากแล้ววันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่นน้องนะวันนี้เราจะไปกับเกมอะไรดีเอ่ย โอเปร่าไหมไม่ได้เล่นน้องนานแล้วกดเข้ามาเลยแล้วกันนะหน้าตาก็จะประมาณนี้ซึ่ง PG นี้เป็นแบบว่าขึ้นชื่อเรื่องค่ายเกมที่แบบว่าค่ายแบบภาพของเขาแบบว่าสวยแบบมากๆเลยทีเดียวนะเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องโหลดสักครู่นะคะปรื๊บโหลดเสร็จสิ้นแล้วไปกันเลยจ้า นี่ ขออนุญาต bet อยู่ที่20 บาทแล้วนะคะทุกคนค่ะปรึ๊บเปิดเทอร์โบไปเลยจ้า ขอแบบปรื๊ดปรื๊ดไหลแบบปรื๊ดปรื๊ดนะแบบว่าไม่ได้เล่นน้องมานานมากแล้วแบบว่าของค่าย PG วันนี้อยากจะแบบว่ามาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็อยากจะรีวิวด้วยนะจ๊ะว่าสปินนายนี้เขาแบบว่าเป๊ะปังเรื่องการเงินมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะไม่ว่าใครจะถอนเท่าไหร่ถอนหมื่นได้หมื่นถอนแสนได้แสนกันเลยทีเดียวนะแล้วที่สำคัญไม่ได้รอนานไม่ได้ตรวจสอบนานใดๆเหมือนเว็บอื่นเลยคือแบบว่าสั่งคำสั่งถอนไปเนี่ยไม่ถึง1นาทีเงินเข้ากระเป๋าเลยทันทีแล้วก็มีข้อความตอบรับแจ้งให้เราได้ทราบกันด้วยนะว่าเงินเราเข้าแล้ว ไม่ว่าจะฝากจะถอนมีข้อความตอบรับตลอดเวลาทุกขั้นตอนทุกการทำรายการนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับโอเปร่าและค่าย PG ที่มีอยู่ในสปินนายเราไปดูกันเลยจ้า ไม่ได้เล่นน้องนานมากแล้วขอแบบยาวๆได้ไหม ครึบโอ้ไม่ยอมมา นี่ต่อไหม ขอต่อหน่อยขอต่อหน่อย ต่อไหมโหไม่ต่อไม่เป็นไร สวย แล้วข้อดีของแบบว่าค่ายแบบว่า PG เนี่ยมากมายหลายค่ายเขาจะมีการซื้อ feature ให้เราด้วยนะนี่ชอบตรงนี้แหละเพราะว่าเขามีการซื้อ feature คือแบบเราไม่ต้องไปแบบลุ้นแบบยากว่าแบบ scatter จะเข้าตอนไหนแบบว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบการเสี่ยงดวงแล้วก็ไม่ชอบรอนะจ๊ะกดซื้อ feature ไปเลยอ่ะวันนี้เดี๋ยวจะมาลองซื้อ feature ให้ทุกคนได้ดูกัน นี่ 1,500 ใส่ไปเลยจ้ะดูซิว่า 1,500 บาทของเราจะคุ้มค่ากับการซื้อครั้งนี้หรือเปล่าสำหรับโอเปร่าในค่าย PG นะจ๊ะ นี่ หมุนฟรี 8 ครั้งเริ่มกันเลยค่ะ ดอกแรกก็ผ่านฉลุยไปเลย ผ่านไปเลยจ้า <laughs> อ่ะ เรามาลุ้นกันอีก 6 ครั้งที่เหลือของเรา ไม่ยอมแตก
2倍，4倍，6倍，
ไปยาวๆหน่อย
8倍，
ขอยาวๆหน่อย
10倍，
ขออีก ขออีก
10倍，
ขออีก
10
ขออีก
倍，
ขออีก ขออีก
10倍，
ดอกนี้สวย มาไหม มาไหม
10倍，
สวย ขออีก ขออีก
10倍，
มาจ้า ไปจ้า ไปยาวๆ ไปยาวๆเอ้ยสวยค่ะ
10 倍，
ดอกนี้ จัดเต็มกำไรไปแล้วเหนาะๆเลยทุกคนจ๋า
10 倍。
โอ้โห ว้าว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  อยากจะว้าวแบบมากๆเลยทีเดียว กำไรไปแล้วจ้ะ กำไรไปแล้วแบบเหนาะๆนี่ลงทุนไป 1,500 บาทนะจ๊ะเธอจ๋านี่บอกแล้ว แบบว่าค่าย PG ก็เป็นค่ายหนึ่งที่แบบว่ารวยทางลัด เพราะว่ามีฟีเจอร์ให้เราได้ซื้อนะจ๊ะ อ่ะ เหลือกันอีก 4 ครั้งสำหรับการหมุนฟรีไปดูกันเลยจ้า มาไหม มา ฟันไปเลยจ้า
2倍，
สวยดอกนี้ ต่อไหมคะ
Survey.
ไม่ต่อเสียดายจัง หมุนฟรีครั้งสุดท้าย ว้าไม่มาไม่เป็นไร รู้แต่ว่ากำไรเหนาะๆค่ะ รับเงินไปทั้งสิ้น 4,097 บาท รับเงินรางวัลกันไปเลยจ้า วันนี้ก็มารีวิวกันให้ดูแล้ว ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเกมโอเปร่าซึ่งอยู่ในค่าย PG นะจ๊ะ สวยจบครบทุกค่ายเกมเพียงกด spin ง่ายสีหน้าจอสีฟ้าๆแล้วก็ขั้นตอนสมัครง่ายดายเพียง 3 ขั้นตอนเท่านั้นไปสมัครกันเลย ไม่ถึง 3 นาทีรับ user เติมเงินแล้วก็เข้าไปเล่นเกมสนุกๆให้เลือกเล่นมากมาย วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ